Vergileto.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับภูมิ VergilEto นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนการ setting skill style ของ VergilEto หรือ Vergil นะครับผม ก็ขั้นแรกนะฮะ ให้เพื่อนๆกดไปที่ตัวบวกนะครับ แล้วกดไปที่ System ฟันเฟือง ถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็นระบบนะครับผม แล้วก็ PC System นะครับผม เสร็จปั๊บ อันนี้ผมจะมาสอน การกด setting skill แบบผมเลยนะ แบบสไตล์ Vergil เลย ก็คือตัวแรกจะเป็น dash หรือเป็นท่าพุ่งนะครับ พุ่งนี่หมายถึงอะไร ก็คือเวลาเราวิ่งรัวๆเนี่ย เวลาเราวิ่งอยู่เนี่ย เราจะกดให้วิ่งเร็ว มันจะให้กดตัว V มันจะให้กด มันจะให้มีปุ่มวิ่งเร็วให้กดฮะ ก็คือเนี่ยผมเซตเป็นตัว V นะครับผม ตัวต่อไป change target นะครับ หรือเปลี่ยนเป้าหมายเวลาศัตรูหรือมีมอนมีศัตรู เราแบบศัตรูหลายคน อย่างเช่นมา3คนเราต้องการล็อกตัวใดตัวหนึ่ง1 2 3 แล้วก็อยากล็อกตัว 2 แล้วก็ ใช้ R เมนูในการ change target ได้นะครับผมใช้ตัวนี้เลย ผม setting เป็น C นะครับ เป็นตัว C แล้วก็ change skill slot นะครับ change skill slot คือเปลี่ยนแถบ skill นะครับ เปลี่ยนแถบ skill default ของมันผมไม่รู้เป็นตัวไหนนะ แต่ผม setting ใช้ปุ่มแท็บเป็นตัวเปลี่ยนแถบหน้า skill นะครับผมที่มันจะมี 2 หน้าเนาะสลับไปสลับมานะครับ ผมใช้เป็น 2 ตัวนี้ แล้วก็ถ้าเป็น ulti เนี่ย ตัว R เหมือนเดิม default ของมันเลย ผมไม่ยุ่งนะครับ ก็อันสุดท้ายอันนี้ key สำคัญสำหรับผมนะที่ผมใช้ประจำนะ use skill slot 1 2 3 4 5 6 เนี่ย ผมตั้งเป็น Q E 4 3 2 1 นะครับ มันจะตั้งย้อนลงมา มันจะตั้งย้อนลงมา แล้วเพื่อนๆไปดูของจริงกันนะครับ 1 2 3 4 Q E นะครับผม แล้วก็แท็บมาอีกหน้าหนึ่งนะ แท็บมาอีกหน้าหนึ่งเพื่อเปลี่ยนหน้า skill นะครับ 1 2 3 4 E Q นะครับผมจะเซตแบบนี้ประจำแล้วก็เวลาวิ่ง วิ่งวนวิ่งวนเหมือนหมากัดหางตัวเองอะ เนี่ยวิ่งเราจะวิ่งนะครับผม นี่จะมีปุ่มวิ่งเข้ามา ผมก็เป็นกดเป็นตัว V นะครับ เป็นตัว V มันยังไม่หยุดเลย ทำไมมันไม่หยุดสักทีอ่ะ โอเค มันหยุดละ วิ่งธรรมดาแล้วกดตัว V มันก็จะวิ่งเร็วนะครับผม เนื่องจากทำไมผมถึงเซตการเปลี่ยนเป้าหมายเป็นตัว C เพราะว่าเวลาเราวิ่งหาศัตรูเนี่ย เรากดตัวเราเคาะ C ไปได้เลยเห็นไหม วิ่งเราเคาะ C มันจะขึ้นวิ่งเราเคาะตัว C มาปั๊บเนี่ยนิ้วโป้งจะเคาะได้2ปุ่มพอดีเป็นปุ่มวิ่ง เพื่อจะแบบกดวิ่งตลอดเพื่อไม่หยุดวิ่งนะครับผมแล้วก็เคาะตัว C เพื่อดู target ดูศัตรูที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ เนี่ยส่วนตัวแท็บก็ เปลี่ยน skill ง่ายๆครับ easy 1 2 3 4 QE เนี่ยผมรู้สึกว่า 1 2 3 4 QE มันใกล้นิ้วมากๆ มันใกล้นิ้วมือเรามากๆ มันไม่ต้องง้างไกลไปถึง 5 6 1 2 3 4 5 6เนี่ยบางที 5 6 มันง้างไกลไป มันก็จะไม่ถนัดเวลาเราด่วนในการกด skill อะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นการกด skill setting skill คร่าวๆนะครับสไตล์ของ Vergil นะครับ ก็ไปลองดูได้นะครับ